สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันนะครับผมในวันอังคารที่ 20 พฤษภาคมนะครับ หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกในวันที่ 16 นะครับ ก็ไม่ได้เจอกัน 4 วันนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออก 30987 นะครับ สูตรที่ลงให้นะครับก็มีทั้งเข้าและไม่เข้านะครับ ในชุดสรุป 2 ตัวบนให้วิ่ง 01 ฟัน 0 นะ 0 เข้าที่หลัก 10 นะครับก็คือ 09 แต่ในชุด 2 ตัวที่ลงไว้ไม่มี เลข 9 นะครับมีแค่ 06 มันไปกลับหัวก็เลยไม่ถูกนะครับ ชุด 3 ตัวก็มีแค่ 905 906 นะครับ ก็ทำได้แค่ใกล้เคียงนะครับมีแค่ 9 กับ 0 ขาดเลข 3 ในชุด 2 ตัวล่าง ก็เลือกสูตรผิดนะครับ สูตร 901 หลุดไม่มานะครับ ก็มาแต่เฉพาะสูตร 567 นะครับ ไปเน้น 79 มันก็ไปออก 87 นะครับ 87 มันก็เลยไม่ถูกนะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับเลข 9 ก็มานะมาล่างก็คือ 309 นะครับ 9 มาใน หลักหน่วยนะครับแนวทางก็ มีทั้งเข้าและไม่เข้าสูตร 56 ก็หลุดนะไม่มา 56 มาเฉพาะ 90 01 ตรงนี้นะครับ แต่เสียดายตรงนี้ไม่มี 90 มี 95 05 06 ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันใหม่ในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ แนวทางก็ ถือว่ายากนะครับที่เราจะรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ดับล่างนะครับดับล่าง ก็ยังหลุดนะครับดับล่างตัวเดียว ก็ยังไม่มาเข้ามา 90 กว่างวดแล้วงวดที่ผ่านมานี่หลุดนะครับ แต่เลขวิ่งเงินล้าน สูตรเลขวิ่งเงินล้านสูตรนี้ ยังเข้านะครับถึงแม้ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผม ไม่ได้คำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คำนวณไว้ตั้งแต่งวดที่ออก 22785 แล้วก็งวดที่ออก 338 เนี่ยมันก็ได้เลข8 8นะครับมันก็มาเข้าใน 10 หน่วย แล้วก็งวดล่าสุดเนี่ยมันก็ได้เลข 8 อีกนะครับ แล้วมันก็มาหลัก 10 ล่าง นี่นะครับ เลขวิ่งเงินล้านสูตรแรกนะครับ แต่ไม่ใช่สูตรที่เลข 9 นะสูตรเลข 9 น่าจะอีกสูตรหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับแต่วันนี้ จะมาลงสูตรวิ่งล่าง ง่ายๆให้ดูก่อนนะให้ดูก่อน หรือท่านผู้ชมอยากจะรู้ เลขวิ่งเงินล้านสูตรนี้เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูอีกทีในช่วงท้ายนะครับ เอามาดูสูตรวิ่งล่างง่ายๆก่อนแล้วกันครับสูตร901ที่ ลงในใบสรุปนะครับนี่สูตร901สูตรนี้ มันไม่เข้านะครับ นี่ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับมันออก87ก็ไม่มีทั้ง3ตัวเลยนะครับเลือกไม่ถูกแต่สูตรที่เข้าก็คือ สูตรนี้ อ๋อสูตรนี้ก็ไม่เข้านะครับลงให้ไป3สูตรเข้าแค่สูตรเดียวอันนี้ก็87ก็ไม่ถูกอีกนะครับ2 3 4ไม่มา มาเข้าในสูตรที่3นะครับสูตรที่2ก็ไม่เข้า สูตรที่3มาเข้าในเลข7สูตรนี้87ลง3สูตร ผ่านมาได้แค่สูตรเดียวนอกนั้นหลุดนะครับหลุดไป2สูตรเอามาดูงวดใหม่นะครับสูตรนี้เอา309แล้วก็87เป็น แนวทางคำนวณงวดใหม่ ใช้หลักร้อยบนบวก10บนบวก4นะครับ ร้อยบน10บน3บวก0บวก4บวก4คงที่3บวก4ได้7 7 8 9ได้เลข789นะครับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ3ตัวนี้ จะมีให้เห็นในชุด2ตัวล่างหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับดังนั้น2ตัวล่างเอาผมเขียนวิ่งล่างไว้ก่อน นี่ครับวิ่งล่าง ของงวดใหม่นะครับจะมี7 7 8 9แล้วผมก็จะลงสูตรใหม่ให้อีกนะครับวันนี้ เพราะว่า789สูตรเดียว มันไม่พอนะครับมันไม่พอ ข้อมูล ที่จะไปจับคู่กันนะครับ คราวนี้เรามาดูสูตรใหม่นะครับผมจะลงสูตรใหม่ให้เลยนะครับ สูตรวิ่งล่างง่ายๆสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับวิธีการคำนวณมันก็บวกง่ายนะครับนี่มันก็ตามชื่อสูตรเลยนะครับใช้หลักหน่วยบนบวก8นะครับหลักหน่วยบนนี่เลข0 0บวก8ก็ได้8 8 9 0นะสูตรนี้จะเป็น2 step นะครับผมจะมาบวก9อีกทีนะครับ ก็คือ901นั่นเองนะครับ แล้วมันออก5 5 0เข้าเลข0นะครับ งวดมา5 6 7 6 7 8ออก5 5 4เข้าเลข5ฝั่งนี้ยังหลุด1งวดนะครับ แล้วก็งวดถัดมา2 3 4 3 4 5ออก3 2นะครับ เข้า2เข้า3เข้า3งวดถัดมา1 2 3 2 3 4ออก3 6นะครับ งวดถัดมา5 6 7 6 7 8ออก8 8 5เข้าเลข5ข้างหน้าก็เลข8ข้างหลังนะครับ งวดถัดมา5 6 7 6 7 8ออก0 6เข้าเลข6เข้าเลข6นะครับ แล้วก็แนวทางงวดล่าสุด6 7 8 7 8 9แล้วออก8ออก8 7เข้า7กับ8ตรงกลางนะ จะเห็นได้ว่าสูตรมันก็เข้ามาอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7งวดนะครับก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะพอดีนะครับ น่าจะมีลุ้นในงวดต่อไปอยู่นะครับมาดู แนวทางในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับสูตรใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกง่ายมากนะครับ เอาหลักหน่วยเลข9บวก8บวก8คงที่นะครับได้ผลลัพธ์17 7 8 9ตรงนี้จะเป็น8 9 0จะเห็นได้ว่าตัวเลขมันจะคล้ายกับสูตรเก่าเราเลยนะครับ <laughs> เห็นว่าตัวเลขมันเหมือนกันเลยนะ นี่789แต่วิธีการคำนวณนะคนละอย่างครับ สูตรนี้จะใช้100บนบวก10บนบวก4บวกกัน2ครั้งบวกกัน2ตำแหน่งใช่ไหมครับ แต่สูตรนี้มันบวกแค่ตำแหน่งเดียวเอาหลักหน่วยบนบวก8นะครับแต่ได้ผลลัพธ์เดียวกันนะครับได้ผลลัพธ์เดียวกันคือ789ดังนั้นเราจะได้สูตรที่2ก็คือ789แต่ผมใส่ step ที่2ก็คือ8 9 0จะทำให้ดูว่ามันชน8ชน9นะครับ ชน8ชน9นี่คือตัวเด่น ที่คาดว่า น่าจะมาในงวดที่จะถึงนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับต้องรอดูในวันที่1ถึงจะรู้คำตอบผมแค่นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูเท่านั้นเผื่อบางท่านกำลังหาข้อมูล อยู่นะว่างวดนี้2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับจะตามเลขไหนดีจะเอาสูตรไหนมาใช้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเอาคราวนี้ ในเมื่อตัวเลขมันมี789 789เหมือนกันแล้วเราจะจับยังไงนะครับ บางท่านก็อาจจะเอา7 789จับคู่ก็789นะ มันอาจจะได้77 78 79นะ87 88 89หรือ97 98 99ถ้าใครชอบ2สูตรนี้จับกันก็อาจจะได้ตัวเลขที่มีตัวเลขสูงนะครับ ตั้งแต่789เหมือนกันหรือถ้าใคร ไม่ชอบ2สูตรนี้ คิดว่าน่าจะมาสูตรเดียวนะ789เนี่ยนะคิดว่าน่าจะมาสูตรเดียว อาจจะมาจับกับสูตรที่3นะครับสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งที่ ผมจะลงให้นะครับ มาดูสูตรนี้เอาหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับก็มี2 step เหมือนกันนะสูตรนี้อันนี้ฝั่งนี้บวก4แล้วก็จะมาบวก5นะครับ เอามาดูงวดแรกนะบวกกันแล้วได้21 1 2 3ก็2 3 4แล้วผลรางวัลออก3 2นะครับเข้า2เข้า3เข้าตรงกลางทั้ง2ตัว งวดถัดมา5 6 7 6 7 8ออก3 6นะครับ เข้าเลข6เข้าเลข6งวดถัดมา5 6 7 6 7 8ออก8 5เข้า8 5เข้าข้างหน้าเข้าข้างหลัง อีกนะครับ งวดถัดมา8 9 0 9 0 1ออก0 6เข้าเลข0เข้าเลข0แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ6 7 8 7 8 9และออก8 7เข้าตรงกลางทั้ง2ตัวอีกนะ สถิติสูตรนี้เข้ามาเพียงแค่1 2 3 4 5 5งวดเท่านั้น น้อยกว่าสูตรแรกนี่เยอะเลย เนาะน้อยกว่าสูตรแรกนี่ประมาณ2งวดนะครับสูตรนี้เข้ามา7งวด7 8 9เนี่ยแต่สูตรนี้ก็เข้ามา5งวดแล้วเอามาดูแนวทางงวดวันที่1มิถุนายนนะครับสูตรนี้จะใช้หลัก10บน บวกหลักหน่วยบนแล้วบวกหลักหน่วยล่าง3ตำแหน่งนี้นะครับมาบวกกันนะครับ0บวก9แล้วบวก7บวก4 9บวก7ได้16 16บวก4ได้20ได้0ได้1ได้2ฝั่งนี้จะเป็น1 2 3สูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับสูตรนี้น่าสนใจ ตัวเด่นจะอยู่ตรงกลาง2ตัวนี้1กับ2ดังนั้นเราจะมีสูตรใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ0 1 2 1 2 3 0 1 2 1 2 3สูตรนี้จะชนกันที่1กับ2ถ้าใครไม่ชอบ789จับคู่กับ789นะครับก็เอา789ตรงนี้มาจับคู่กับ012ก็จะได้ตัวเด่นที่อยู่ตรงกลาง2ตัวนี้ มาจับคู่กันนะเอามาจับคู่กันนะครับ ดังนั้น2ตรงนี้หน้านี้ผมจะเน้น2ตัวล่างอย่างเดียวเนาะ2ตัวล่างนะครับ สลากนะครับ สลากกินแบ่งนะครับผม รัฐบาลนะครับ จับคู่ นะครับ การที่เราจะจับคู่นะครับ เราก็ต้องมาเลือกก่อน ว่า789 0 1 2 3คิดว่าตัวไหนจะอยู่หลัก10ตัวไหนจะอยู่หลักหน่วยแต่ถ้าบางท่าน อาจจะยังไม่ทราบหลักก็อาจจะจับตัวไหนก่อนก็ได้แล้วไปกลับตัวเอานะครับแต่ผมคิดว่า นี่ตัวนี้ คาดว่าจะอยู่10ล่าง สูตรนี้ นะครับ คาดว่าจะอยู่ หน่วยล่างนะครับ ข้อมูลก็บอกหมดนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนจะมาไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์แนวทางของผมเท่านั้นดังนั้นเราก็จะจับได้0นะครับ 07 08 09 17 18 19นะครับ 27 28 29เน้น เผื่อบางท่านบอกว่าทุนน้อย เอาเน้นๆให้สักหน่อยได้ไหมมันเยอะเกิน9ชุดนะเน้นก็ไอตัวนี้เลยเห็นไหมครับตัวที่ชน นะครับนี่ตัวที่มันชนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับมันแต่บางงวดมันก็ออกข้างหน้าบางงวดก็ออกข้างหลังนะครับแต่ในงวดนี้ผมคิดว่ามันยังน่าจะอยู่ตรงกลางอยู่นะ ดังนั้นเราก็จะเน้นตรงนี้นะครับนี่89กับ12ตัวที่เน้นนะครับตัวที่เน้น ก็จะมี18 28แล้วก็19 29นะครับดังนั้นตัวที่เน้นก็คือ18 28แล้วก็19 29จาก9ชุดนะครับเหลืออยู่4ชุดนี้ก็ ลดลงไปครึ่งหนึ่งลดลงไปเกือบครึ่งแล้วนะครับเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็น่าจะโอเคไม่อยากตัดตัวใดตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับ เพราะบางครั้งตัวที่เราตัดออกมันอาจจะเป็นตัวที่มานะครับดังนั้นก็ เน้นไว้4ชุดนี้ก็พอนะครับ ย้ำว่า4ชุดนี้จะอยู่ในชุดสรุปทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมลงให้ก่อนนะครับหลังสลากออก4วันนะครับเพราะว่าช่วง4วันที่ผ่านมาก็อาจจะติดงานนะครับติดงานนะครับยังหาเวลามาลงให้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามาลงแล้วนะผมก็จะบอกข้อมูลให้หมดเลยนะครับไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะครับถ้า บางท่านบอกวิ่งล่าง วิ่งล่างงวดนี้ จะตาม สูตรไหนจะเอาตัวไหนเป็นเลขวิ่ง เพราะสูตรมีทั้ง789 890นี่แล้วก็012 123มันมี89กับ12ถ้าให้เลือก ตัวเลขที่จะมาเป็นตัวเด่นตัววิ่ง จะเลือก89หรือ12นะครับ ถ้ามันมาทั้ง2ตัวมาทั้ง2สูตร มันจะเลือกตัวไหนก็ได้มีค่าเท่ากันคือมาทั้งหมดแต่ถ้าบังเอิญมันมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับแล้วเราเลือกไม่ถูกในเราก็จะไปไม่ถูกทาง นะครับ วิ่งล่างผมให้วิ่ง8 9 8 หรือ 9 คาดว่าน่าจะมา1ตัวนะครับ8 9 งวดนี้ ให้ตาม789นะครับงวดนี้ให้ตามสูตร789เป็นหลักก่อนนะครับนี่ต้องยืนพื้นเลยนะครับสูตร789เนี่ย ต้องตั้งไว้ก่อนส่วนตัวที่จะมาจับกับ789เนี่ยก็ ต้องเลือกอีกทีนะครับต้องเลือกอีกทีว่าใครชอบเลขไหนใครจะเอา789มาจับกับ789ก็ได้แต่ผมคิดว่า789มันน่าจะมาคู่กับ0 1 2 3นะครับ ซึ่งตัวที่ชนก็คือ1 2นี่นะครับ89ถ้ามาคาดว่าจะอยู่หลักหน่วยนะ คาดว่าน่าจะอยู่หลักหน่วยเนี่ย นี่8กับ8 9กับ9อยู่หลักหน่วยล่าง ในคลิปนี้ผม จะวิเคราะห์ เลขท้าย2ตัวล่างก่อนนะครับ ส่วน2ตัวบนหรือ3ตัวบนผมจะวิเคราะห์ในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมานะสูตรวิ่งบนเราก็มีเข้าอยู่นะครับ นี่นะครับสูตรวิ่งบนงวดก่อนเห็นไหมครับสูตรวิ่งบนงวดก่อน ให้01นะครับนี่มันก็ออก09แล้วก็สูตรนี้90นี่ก็มาทั้ง2ตัวนะครับเป็นวิ่งบนง่ายๆนะ แล้วก็มีสูตรที่หลุดเหมือนกันนะสูตร56เห็นไหมครับไม่เข้าสูตรนี้ไม่เข้าหลุด เดี๋ยวใน งวดใหม่นี้ผมจะมีสูตรวิ่งบนง่ายๆลงให้อีกนะ แล้วก็จะมาวิเคราะห์ ว่า ตัวไหนจะอยู่หลักร้อยตัวไหนจะอยู่หลักสิบและตัวไหนจะอยู่หลักหน่วย แล้วจะมาจับคู่ยังไงบ้างนะครับก็ต้องรอติดตามรับชม ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้ จะเจาะ2ตัวล่างให้ก่อนนะครับ และชุดที่ผมเขียนไว้นี้จะใช้จนถึงวันที่1มิถุนาไม่เปลี่ยนนะครับ ย้ำว่าตัวเลข9ชุดนี้อยู่ในชุดสรุปทั้งหมดนะครับอยู่ในชุดสรุปทั้งหมดนะครับดังนั้นข้อมูลที่ลงให้ นะครับก็คือตัวเลขที่ผมคัดกรองแล้วก็คือเลือกแล้วนั่นเองนะครับ จะมาตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมไปดูแต้มรวม หรือ10ล่างคู่คี่หน่วยล่างคู่คี่อีกทีเดี๋ยวค่อยมาบอกว่า4ตัวนี้ ถ้าใครอยากจะเอาตัวเดียวเนี่ยจะลงทุนตัวไหนดีนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทางของช่องนะครับ ก็มีทั้งสูตรที่เข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ เลือกเอานะครับ ถ้าไม่ชอบที่ผมสรุปก็ไปจับเองนะครับสุดท้ายนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขก็ไม่ใช่ง่ายนะครับสูตรก็มีเป็นร้อยๆพันๆสูตรนะครับ มันยากมากที่เราจะเลือกแล้วมันตรงกับรางวัลที่ออกพอดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ